สวัสดีค่ะ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ วันนี้เรามาทำคอนเทนต์ ทางเลือกที่เราตัดสินใจนะคะ ทุกคนมีทุกคนมีช้อยนี้นะคะ ที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ขอให้ไพ่เป็นชี้แนะแนวทางนะคะ ดูเป็นไกด์ไลน์ของเรา นะคะ แล้วนอกนั้นก็ เป็นอยู่ที่การตัดสินใจของเราคือการคือสติของเรานะคะ แค่เอาไพ่เป็นแนวทางนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า อยู่ระหว่างที่คุณเนี่ยช่วงนี้คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ อยู่ระหว่างตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ กำลังเครียดเลยกำลังเครียดนะคะกำลังเครียดที่อยากให้ชีวิต ดีขึ้น นะคะ ทุกคนต่างก็มีเรื่องที่ต้องให้ตัดสินใจ เมื่อตัดสินใจที่จะเลือกแล้ว มันก็ต้องมีบ้าง บางคนนะไม่เพอร์เฟกต์นะคะ การตัดสินใจ แต่เมื่อตัดสินใจไปแล้วมีโอกาส มีโอกาสสำเร็จ สำเร็จมากๆเลย ราชาถ้วย โอ้โห พระราชาอุดมสมบูรณ์กับราชินีคู่กันนะคะ คุณ การตัดสินใจของคุณเป็นแนวโน้มที่ดีค่ะ นะคะ เป็นแนวโน้มที่ดีมากๆเลย เป็นไพ่ที่ดีค่ะ แต่อาจจะมี การได้ เสียความรู้สึกบ้างอะไรบ้างนะคะ นะคะ การตัดสินใจของคุณไปในแนวทางที่ดี สามราชาเกิดขึ้นมาเนี่ย ขาดราชาเดียวคือราชาไม้นะคะ ด้วยบุญกุศลของคุณ ด้วยบุญกุศลของคุณจริงๆ ตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้ก็ยังเป็นบุญกุศลของคุณนะคะ ดูแล้วมีความสุขค่ะ ถึงมันจะเป็นอะไรที่เสียความรู้สึก เจ็บปวดหัวใจบ้าง เราก็ต้องตัดสินใจเลือก เลือกเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของครอบครัวนะคะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณตั้งใจระหว่างไว้ ความเป็นอยู่ของคุณจะพลิกหน้า หน้ามือเป็นหลังมืออะไรไปเลยอะค่ะ ความ จากที่คุณวิตกกังวลขึ้นมา สำเร็จค่ะ สิ่งที่คุณคิดสำเร็จนะคะ ทั้งราชาราชินีผู้อุดมสมบูรณ์ คุณไป ได้ตลอดรอดฝั่ง คุณได้นั่ง นอนดูผลสำเร็จของคุณ ความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณเสมอนะคะ การตัดสินใจครั้งนี้ เป็นการตัดสินใจที่ดีมากเลยค่ะ ขอให้คุณ เมื่อตัดสินใจแล้วมีผลขึ้นมาแล้ว ขอให้คุณทำบุญนะคะทำบุญนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีโอกาสก็ทำไปนะคะ บุญกุศลของคุณ ความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณค่ะ การตัดสินใจของคุณ นำผลไปซึ่งความสำเร็จนะคะ มีโอกาสนะคะ ขอแค่คุณไม่ต้องวิตกกังวลมากนะคะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะ การเปลี่ยนแปลงแนวโน้มไปในทางที่ดีค่ะ ขอขอให้คุณสำเร็จนะคะ ทำได้ในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ การตัดสินใจของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เงินเรื่องทอง เรื่องการทำโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่มีโอกาสจะจะดีไปในแนวโน้มที่ดี แม้กระทั่งเรื่องคู่นะคะ เรื่องคู่ครอง เรื่องการตัดสินใจที่จะ มีคู่ ก็มีแนวโน้มไปในทางที่ดีนะคะ นี่คือการตัดสินใจรวมๆนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ ขอให้คุณโชคดีในการตัดสินใจของคุณนะคะ ความยุติธรรมเกิดขึ้นเสมอนะคะ แนวโน้ม ที่จะมีคู่โดยการสมรสกันอีกต่างหากนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอให้โชคดีโชคดีค่ะ ถ้าถูกใจชอบยายอ่านก็กดไลค์ให้ยายเป็นกำลังใจยายก็ดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ